สวัสดีจ้าหญิงมื้อนี้ฉันจะมารีวิวการขายของทุกมื้อนี่ของฉันให้ฟังเธอ เธอดูมาขายของอยู่ไหนคนซื้ออยู่ไหนคนเดิน นี่ตลาดนัดหรือว่าป่าช้าทำไมเงียบขนาดนี้หญิง เธอดูสิช่วงนี้คือขายของยากมากอะทุกคน เราไม่รู้ว่าที่อื่นเป็นหรือเปล่า แต่ที่นี่ตลาดนัดทุ่งโพ เงียบมาก มากถึงมากที่สุดอะทุกคน คือแต่ละวันเนี่ยตอนนี้คือได้แต่ลงทุนอย่างเดียวเลยนะ หญิงแทบจะแบบว่า แทบบางวันแทบจะไม่ได้ถึงทุนคืนด้วยซ้ำอะเออ คือมันเกิดอะไรขึ้น ทุกที่เป็นไหมอะทุกคนมารีวิวให้ฉันฟังมั่งสิขายเสร็จเรียบร้อยก็เก็บของขึ้นรถหญิงมื้อนี้ฝนก็ตกปรอยๆพื้นที่รถจอดก็บ่มีก็ต้องมาจอดข้างถนนแบบนี้ ดีนะที่ได้เพื่อนร่วมงานซอยยก เพราะว่ามันก็ค่อนข้างไกลอะเออจากหน้าร้านเฮาอะเขาเจ้าก็ซอยดีดีดอกหญิงมื้อนี้ขายของเก็บของกลับค่ำเมิดทุกร้าน เก็บแล้วก็พากันกลับบ้านไผบ้านมันลองแลงลองแลงน่ะหญิง เธอวันเนี้ยอากาศไม่เป็นใจผู้คนก็ไม่ค่อยออกมาเดินตลาด แต่ว่าพอฉันมาฮอดบ้านฉันก็แวะมาหาบักน้อยๆเมื่อวานฉันเป็นวันเกิดฉันหญิงเธอดูเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆจากบักลา เธอดูสิมาฮอดพอฉันเปิดประตูรถเท่านั้นละ Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับแม่ โอ้ยก็ยิ้มออกเลยเนาะหญิง เธอเบิงก็แนวมาเมื่อยๆเออบัดที่นี่พ่อฮ้องเพลงวันเกิดให้แม่แล้วเป่าเค้กแล้วเพิ่นก็มาเก็บกระเป๋ากลับบ้าน กระเป๋าก็อยู่บ้านป้ามาเฮ็ดการบ้านกับไอ้ไปเออเสร็จเรียบร้อยเธอชีวิตฉันก็อย่างเงี้ยเลิกงานกลับมาถึงบ้านสองทุ่มครึ่งก็มารับลูกชาย พอหับแล้วเพิ่นก็สิปั่นจักรยานกลับบ้าน เธอดูดุกดิกดุกดิกดุกดิก <laughs> โอ้ยจะมันมันเป็นตาซังปรารถนาแค่สุขภาพแข็งแรงกันทุกคนในบ้านนะจ๊ะ เธอบ้านเราก็ยังไม่ได้เปิดไฟเพราะทุกคนออกไปขายของกันหมด บากลูกไส้ไงฉันกับกลับจากขายคณิตกลับมากะไปซอยเอื่อยขายของอยู่ตลาดนัดบันแดง อืมมาที่นี่สิไปซื้อเค้กมาเซอร์ไพรส์วันเกิดแม่แม่ก็บอกว่าเอาเค้กเซเว่นก็ได้ลูกบ่ต้องออกไปมันโคกหรอกรถมันเยอะฝนมันกระตกเธอดู <laughs> เมื่อฉันเป่าเค้กเสร็จแล้วพวกเธอก็พากันมากินเค้กชิ้นเล็กๆนั่นแหละ โอ้ยเธอ วันนี้วันเกิดก็ไม่ได้จัดไม่ได้อีหยังดอกหญิงกันแน่ฝนมันกระตกขายของก็บ่ดีเธอว่า เธอดูลูกชายฉันสองคนสิ <laughs>